1,399 เก๋มา เดี๋ยวนะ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 
ตื่นเต้น
ทำไมคุณตัวเล็กอย่างเงี้ยเก๋
ไม่ได้กินนมค่ะ
คุณน้ำหนักเท่าไหร่อะเก๋
35
35เก๋คุณเหมือนเด็กป.4 อ่ะ ด้วยความเคารพนะผมขออุ้มคุณเล่นหน่อยได้ไหม มานี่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  เอางี้ เก๋เอางี้เราจะสัมภาษณ์เก๋ในท่านี้เลยนะ เก๋คุณทำอาชีพอะไรอ่ะ
ทำอาชีพเป็นพนักงานสมาคมฟ้าสีลุงแห่งประเทศไทยจังหวัดปทุมธานี
อ๋อ เก๋ทำไมคุณอยากมาเล่นเกมเนี้ย
ก็เป็นเกมที่ได้ของรางวัลค่ะ
เก๋คุณวางแผนจะเติบโตไปกว่านี้ไหม
ไม่มีแผนวางแผนที่จะเติบโตกว่านี้ค่ะแต่มีวางแผนที่จะรวยกว่านี้ค่ะ
โอ้ เอาล่ะเก๋คุณอยากจะเล่นเกมในท่านี้ไปตลอดเลยไหม
ไม่ค่ะ
โอเคเพราะนั้นอ่ะมีอะไรก็ขนมาให้เก๋ดูเลย